โอ้งานเข้าเชลซีซะแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโอ้ตายห่าแล้วแบบเนี้ยครับเชลซีออกมาเปิดเผยว่าเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังของพวกเขาจะต้องผ่าตัดรักษาการเจ็บที่ เอ ซี แอล ครับหรือว่าเอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะครับโอ้โหจุดนี้อันตรายมากๆเลยสำหรับนักฟุตบอลนะครับ โอ้ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าครับเมื่อเชลซียืนยันแล้วว่าเขาเองจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าข้อหัวเข่านะครับอือสงสารจับใจกองหลังวัยยี่สิบสองปีคนนี้ครับไม่ได้เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกากับเชลซีพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนื่องจากพบอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าก่อนและพบว่าจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดณเวลาเนี้ยล่าสุดไม่รอช้าเชลซีออกมายืนยันแล้วว่าโฟฟาน่าครับจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าหรือที่รู้จักกันในนาม เอ ซี แอล นะครับต้องผ่าตัดเรียบร้อยนะและจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูสภาพร่างกายกันต่อไปโอ้โหหลายสัปดาห์แน่ๆนะครับ เฟสลีย์โฟฟาน่าคนนี้โชคร้ายกับอาการบาดเจ็บในช่วงหลายซีซั่นหลังครับเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเล่นในกับเกมอุ่นเครื่องเลสเตอร์นะตอนนั้นเจออาการขาหักครับพักไปเจ็ดเดือนนะครับตอนนั้น แล้วโฟฟาน่าครับกลับมาลงสนามในเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสองตามด้วยการมาที่เชลซีนั่นแหละในอีกไม่กี่เดือนต่อมาครับแต่ในซีซั่นแรกของเขาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เจออาการเจ็บที่หัวเข่าอีกทำให้พักไปอีกสองเดือนและมาเจ็บซ้ำอีกครั้งที่กลับมาลงซ้อมเนี่ยครับโอ้โห เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆน่าเห็นใจมากๆครับรวมแล้วโฟฟาน่าลงสนามให้เชลซีไปแค่ยี่สิบเกมเท่านั้นในตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาอาการเจ็บของโฟฟาน่าทำให้เชลซีจะต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ไปด้วยแต่จะเดินหน้าเซ็นสัญญาก็ต่อเมื่อเจอนักเตะที่เหมาะสมนะครับ เชลซีตอนนี้จะเหลือลีวายโควิลเตโกซิวาชาโลบารวมไปถึงเบนัวบาเดชิลนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่บาเดชิลเนี่ยก็ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เจอในช่วงปลายซีซั่นก่อนด้วยครับโอ้โห โฟฟาน่าไม่คิดว่าจะหนักจนต้องผ่าตัดอีกแล้วอะครับโอ้โหเป็นยังไงครับเนี่ยตอนนี้ต้องเห็นอกเห็นใจนะครับ จะเปิดฤดูกาลอยู่แล้วครับแต่มาเจ็บแบบนี้หวังว่าจะเป็นตัวหลักแต่ไม่ได้ใช้งานเลยเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ